ครับอันนี้ก็เป็น พื้นที่นะครับของ X1 นะครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับขอยินดีต้อนรับสู่ช่อง Biker Hara Story Channel นะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมารีวิวนะครับรีสอร์ท X1 ที่ จังหวัดจันทบุรีนะครับรีสอร์ทเพิ่งจะเปิดได้ปีกว่าๆนะครับ นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวผมจะ นี่ครับบรรยากาศรีสอร์ทนะครับแล้วก็จะมี ผมกำลังเดินอยู่ที่ สะพานนะครับ เป็นทางเดินนะครับที่ยกระดับขึ้นมานะครับสวยมากนะครับจริงๆแล้วเป็น รีสอร์ทที่สวยมากที่ผม เคยไปมาเนี่ยนะครับ บรรยากาศรีสอร์ทไม่ได้อยู่ติดทะเลนะครับแต่ก็สร้างขึ้นมานะครับน่าจะเป็นสระ ที่บ่อที่จะอาจจะใช้เลี้ยงกุ้ง บ่อเลี้ยงกุ้งเก่านะครับ สวยงามนะครับสวยงามถ้าจริงๆแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมีโปรแกรมอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะครับว่า เราจะมีโปรแกรมอะไรบ้างนะครับให้ดูบรรยากาศรอบๆไปก่อนนะครับนี่ครับ ตอนนี้จะมีสวนน้ำนะครับสวนน้ำมีสไลเดอร์สองสไลเดอร์นะครับแบบม้วนแล้วก็แบบตรงๆแบบนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันนะครับ โอเคโหสวยงามนะเนี่ยนะ ก็ค่าพักนะครับคนละ1,700 บาทนะครับต่อคนนะครับคนละ 1,700 บาท นะครับแต่ถ้ามาแค่2คนเนี่ยราคาก็จะเพิ่มเป็น 2,000 กว่าบาทนะครับแล้วแต่โปรโมชั่นด้วยนะครับ ถ้ามาแค่2คนก็ 2,200 บาทนะครับจะได้โปรโมชั่นก็คือ อาหารนะครับ3มื้อนะครับ เที่ยงเย็นแล้วก็เช้าของอีกวันหนึ่งนะครับ 1,700เนี่ยนะครับก็รวมที่พักแล้วก็มีไปล่องแก่งนะครับ ไปล่องไปดูเหยี่ยวนะครับแล้วก็ไปเล่นน้ำที่ แพนะเป็นแพเปียกนะครับโอเคขอเซลฟี่กันหน่อยนะครับ นี่ครับสวยงามมากนะครับอาหารก็จะเป็นนี่นะครับตามนี้นะครับ ครับอาหารจะมีนะครับทอดมันอันนี้เป็นอาหารเที่ยงนะครับหลังจากที่เราเช็คอินแล้วนะครับจะมีอาหารเที่ยง บริการนะครับเสิร์ฟก็คือเขาให้เติมได้เต็มที่นะครับเติมได้ไม่อั้นแต่ต้องกินให้หมดนะครับมีต้มจืด นะครับอร่อยต้มจืดอร่อยมากแล้วก็มีปูผัดผงกะหรี่นะครับมี พริกมันปูนะครับ แล้วก็มี แกงหมูใส่ใบอะไรไม่รู้ <laughs> ผมจำไม่ได้นะฮะ ใบชะม่วงอ่ะใบชะม่วงครับอร่อยดีครับอร่อยอร่อยทุกอย่างเลยนะครับนี่ก็เป็นอาหารเที่ยงนะครับแต่ว่าเดี๋ยว หลังจากที่เรากินอาหารเที่ยงเสร็จนะครับบ่าย 2:30 นะครับเขาจะ พาเรานะครับไป ล่องแก่ง ไปล่องแพนะครับไปล่องแพไม่ใช่แก่งล่องแพเพื่อที่จะไป ดูเหยี่ยวนะครับแล้วก็ เล่นน้ำกันนะครับแต่ตอนที่ดูเหยี่ยวเนี่ยผมไม่ได้ถ่ายไว้นะครับเดี๋ยวไปดูที่ตอนที่เล่นน้ำเลยนะครับ
กระพริบป่ะถ้ามันกระพริบน่าถ่ายอยู่นะ ง่ายก็จับเวลาอยู่น
วันนี้นะครับก็กระแสน้ำค่อนข้างที่จะแรงนะครับ ก็เลย น้ำขึ้นด้วยนะครับโอ้โหน้ำแรงเหมือนกันนะครับ เวลามามอแล้วก็ไม่แนะนำนะว่าให้โดดไปเล่นอย่างเงี้ยขึ้นยากมากเลยครับ
เข้าเรืออย่างเดียวเลยวะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ไกลหน่อย
เอาเดี๋ยว
โอ้ โคตรมันเลยครับ มาทำไมได้ครับจันทบุรีครับ
เดี๋ยว โทษ
พูดอะไรไม่ถูกเลยเข็มยิบหายตอนนี้ โอ้นี่ นี่สาวคนนี้บอกรักเลยนะ
ใช่เลย
เห็นปะ
ทำไมมันดันเข้ามาวะ
น่ารักยิ่งหายเลย
โอ้ย
ระดับน้ำเนี่ยนะครับก็ ผมสูง 171 72เนี่ยนะครับ
ว่ายน้ำ
ก็ถึงเข่าถึงขาผมดีแต่ว่า มันเป็นโคลนนะครับโอ้โหน้ำไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับ
หลังใส่จังบาทเลยนะ
ระวังโกโบตกนะไว้หน่อย
ดึงมันลงไม่ ต้องวิ่งหน่อยดึงอ่ะ ผลักมาผลักมา
ตอนไป ถ่ายกล้องกล้องกล้องเร็ว
บอกตรงนะ
ไอ้กล้องยืนถึงป่ะ
ถึง
เลนเป็นเลน
แล้วตอนนี้กูบันทึกตลอดนะเว้ย บันทึกตลอดนะเนี่ย
เหนื่อย
เติมมาเถอะบอกพี่ เดี๋ยวมึงว่ายกลับมานะมึงว่ายกลับมานะ
ทริปนี้จันทบุรีครับผม1 วัน 2 1 คืน 2 วันทริปนี้
1 คืน 2 วัน
ผมบอกใครไม่เคยมาที่จันทบุรีวันนี้นะ
อ๋อต้อง
ช่วงนี้นี่เวลาประมาณ 3 โมง 4 โมงคุณดูบรรยากาศด้านข้างครับ
ตาม
วันนี้เรามานั่งแพเพื่อดูเหยี่ยวกัน
ลงมาเลยไม่นานหรอก
น้ำมันดันเราเข้าวะ
ไม่ลึกใช่ไหม
เฮ้ย
พี่ต้องมันยืนได้ใช่ไหม ยังยืนถึงอ่ะ ลงมาเลย อะไรเนี่ยทำไมมันหลุดอ่ะ มันไม่รู้
อันนี้หมดอะไรวะเนี่ยหมดวิดีโอวะเนี่ย
เออใช่ใช่ใช่นี่แล้วมีเรือพายด้วย ใช่ พายไม่ทันเลยพายแบบ โดนเขาทิ้งอ่ะ สุดแรงแล้ว ใช่ปะวะ ไม่น่าใช่วะ นี่มึงเอาพี่ต้องนู้นหน่อยดิ
โอ้โดนลงแล้วยากนะ
เฮ้ยพี่ต้องอย่าดึงผมลง
จะขึ้นยังไงเนี่ย
มันมี
เดี๋ยวอันนั้นไม่เท่าไหร่นี่คนนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หายแล้วความบันไลเริ่มมาใกล้กูขึ้นทุกทีแล้ว
เริ่มถอดทีละตัว
มันหนาวแดงแล้วมึง
เดี๋ยวยังไงเนี่ยคนนี้เนี่ย
ไม่ให้ขึ้นอ่ะ ลงแล้ว
น้ำก่อยน้ำก่อย
เค็มเลยเนี่ย
ไปเลยครับ
เฮ้ยเก่งว่ะขึ้นเองได้อ่ะ
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายวิดีโอไว้วิดีโอไว้ถ่ายไว้
เฮ้ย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  ไม่ต้องลงไปแล้วนะ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
แล้วตอนนี้ก็หลังจากที่เล่นน้ำที่เขาจะปล่อยให้เราเล่นน้ำไปสักประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะได้เวลาที่ต้องกลับกันแล้วนะครับแล้วเราก็จะมาเล่นสไลเดอร์กันต่อกันที่รีสอร์ทนะครับ
เดี๋ยวช่วยพี่หน่อย
คือในบนแพนะครับเราสามารถที่จะกินเหล้าแล้วก็สนุกสนานกันได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ ส่วนใครที่ ไม่ได้เอากับแกล้มมาหรือว่าไม่ได้มีมิกเซอร์มาเนี่ยเขาก็จะมีเรือตามมานะครับ เป็นเรือขายของนี่แหละ ก็ตามมาให้เราได้เลือกซื้อกันเลยตามสบายนะครับมีขนมมีเบียร์ด้วยนะ มีเบียร์ด้วยสำหรับคนที่ ชอบกินเบียร์นะครับ ก็เขาก็จะมี ขับรถตามมาเลยบริการมาขายถึงที่เลยนะฮะ
ไอ้ต้นอะไรติดหน้าอกอ่ะเฮ้ย
ครับแล้วก็มาถึงตอนที่ผมจะต้องเล่นสไลเดอร์นะครับ <laughs> โอเคครับมาดูภาพบรรยากาศความสนุกสนานกันต่อไปเลยครับ
โคตรแรง โอ้ โอเค พี่หนุ่ยไปพี่หนุ่ยถือที่อยู่หน้าต้องถ่ายกับหลังนี่
ไม่เป็นไร
ครับพี่ อุ้ยแล้ว พี่หนุ่ยเอาดีๆนะผมต่อผมนะไอ้พี่ผมต่อพี่นะ ก็ไอ้ขาไอ้นี่เข้าไปใช่ไหมครับ
มัน กลัวมันจะไปไหมเนี่ย
ทันแล้วเว้ย เดี๋ยว มีใครโดนอะไรไหม
อีกรอบอีกรอบเริ่มสนุกแล้ว เขาบอกว่าให้เก็บแผ่นในนี้ให้เขาไปด้วย
โอเคเก็บได้
เก็บแผ่นในนี้ไปด้วย เอาแผ่นรองไปด้วยนะ
ครับน้ำค่อนข้างที่จะ ลึกเหมือนกันนะครับน้ำลึกเหมือนกันต้องถ้าในขณะเล่นจะต้องสวมใส่เสื้อชูชีพตลอดเวลาเลยนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวแล้วนะครับ ครับสำหรับมื้อเย็นนะครับบุฟเฟ่ต์มื้อเย็นก็จะมีหอยนางรมนะครับ มีปลากระพงทอดนะครับแล้วก็ มีไฮไลท์เด็ดของที่นี่เลยก็คือ ปูครับปูตัวใหญ่เลยนะครับ เสิร์ฟไม่อั้นนะครับแล้วก็ กุ้งตัวใหญ่ๆนะครับต้มยำ น้ำใสนะครับพวกอาหารทะเลนะครับต้มยำรวมน้ำใสปลากระพงมีกุ้งมีหมึก ผมต้องบอกเลยว่า อาหารที่นี่อร่อยมากเลยครับอร่อยมากเพราะว่ากุ้งเนี่ยสดๆนะครับอาหารแบบวัตถุดิบสดมากนะครับ น่ากินแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะครับแล้วก็ เป็นอะไรที่ผมคิดว่าไม่น่าลืมเลยนะครับก็คือ อย่างกุ้งเนี่ยโอ้โหเวลาเราเคี้ยวไปนะมีความแบบกรอบหวานนะครับตัวใหญ่ด้วยนะฮะตัวใหญ่มากนะครับกุ้งเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรูปมันต่อไปเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับเนี่ยนะฮะ นะครับ ก็จะมีนี่ครับ นี่ก็คือกินไปบ้างแล้วนะ นี่ก็คือปลากระพงทอดนะครับปลากระพงทอด มีกุ้งแช่น้ำปลานะครับเห็นไหมฮะ มีต้มยำนะฮะต้มยำรวมนะครับ นี่ครับกุ้งนี่ตัวใหญ่มากนะ เห็นจากรูปมันจะตัวเล็กนะมีปูนะครับเสิร์ฟไม่อั้นนะครับ แต่ว่าคุณต้องกินให้หมดนะครับ โอเค แล้วก็ในเรื่องส่วนของที่พักนะครับ ที่พักก็จะเป็นห้องพักใหญ่ห้องพักรวมนะครับ ก็คนละ 1,700 บาทก็จะได้ห้องพักรวมๆอย่างนี้นะครับ ถ้ามา 4 คนก็จะได้ห้องเล็กกว่านี้นะครับ มีแอร์นะครับ ห้องน้ำก็สะอาดนะครับ ห้องน้ำสะอาดมากนะครับ ก็ โอเคนะครับ โดยรวมนะครับของทริปนี้นะครับ รีสอร์ท ชื่อว่ารีสอร์ทนะครับ เอกสุวรรณนะครับ เอกสุวรรณรีสอร์ทนะครับ เอกสุวรรณรีสอร์ทนะครับตั้งอยู่ที่ อำเภอแหลมสิงห์นะครับ จังหวัด จันทบุรีนะครับ ก็ search ใน Google ได้นะครับ ส่วนโปรโมชั่นราคาอะไรต่างๆเนี่ยก็โทรสอบถามกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะ เข้ามาพักผ่อนนะครับ โทรจองได้นะครับ แล้วก็บรรยากาศ โดยรวมนะฮะจากคะแนนเต็ม 10เนี่ยผมให้ 9 เลยนะครับ อาหารอร่อยมากนะครับสามมื้ออาหารเช้าเนี่ยจะเป็นข้าวต้มมีกาแฟเสิร์ฟมี อะไรอ่ะ มีปาท่องโก๋นะครับ มีอาหารแบบทั่วไปนะครับ อาหารสามมื้อผมว่าผมชอบมากนะครับ อร่อยอร่อยทุกอย่างนะครับ น้ำนะครับ น้ำก็โอเคพอได้นะครับ น้ำที่เราเล่นกันนะก็สรุปแล้วก็สนุกสนานดีครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะฮะ